จ้าป้าจัน เดี๋ยวถ้าป้าจันสนใจนั้นพอดีเขาไม่เอาแล้วใบ ช้ามันจะส่ง
นะครับ
เที่ยงคืนมัน
เชฟมาเชนะครับ คุณเชฟมีอะไรกับอาหารจานนี้มั้งครับ
ป้าจัน ก็ตัวอย่างนั้นลงไปในช่องข้อความแล้วก็เขียนชื่อ
เป็นเชฟที่เขามีสมาธิมากนะครับ เป็นเชฟที่มีฝีมือนะครับ เชฟมาเช นี่ มาแล้วนะครับ แฮม แฮมแซนด์วิชนะครับแฮมเบอร์เกอร์แซนด์วิชนะฮะ น่ากินสุดๆไปเลย ฮะ ก็สามารถทำได้นะครับโดยการหมักเนื้อ ซื้อแป้งเออซื้อแป้งมาแล้วก็ซื้อผักมาใส่ มาชิมกันเลยดีกว่านะฮะ นี่นะครับอาหารของผมซูมมาที่หน้าครับ
ว่าอะไรก็ไม่มาเข้าเวร
นี่มันต้องอร่อยสุดๆเลยนะฮะ ยังไงวะ นี่ฮะ ดูผักนะครับอืม มันอร่อยมากๆเลยนะครับ โคตรอร่อย
อร่อยไหม โอ้ยเจ้าจอด
พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อืม
นี่มันยอดที่สุดเลยนี่คือผักนะครับ
อยากกิน
นี่คือผักนะฮะ อืม
กีตาร์นี่ ก็
อร่อยสุดเลย
หมด เพียงแค่นี้ครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ